สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ หลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินชื่อไร่อรหันต์แห่งอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตอนนี้ได้ทำเกษตรแบบผสมผสานที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนที่จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณปาชัยปัญหาเกษตรกรเจ้าของไร่อรหันต์ก็ได้ลองผิดลองถูกมาพอสมควร แต่จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวต้องไปฟังจากปากคุณปาเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงจอสอทุกคน
ค่ะ <laughs> ค่ะคุณปาทราบมาว่าก่อนที่คุณปาจะทำงานเอ่อเรื่องการเกษตรแบบนี้เนี่ยทำด้านอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน แล้วก็พลิกผันมาจับจอบจับเสียม เพราะอะไรคะเนี่ย
ครับก็คือต้องบอกก่อนว่าตัวเองจบสื่อสารมวลชนครับจบสายสายนักข่าวนะครับ
โอ้ อ่า
รามคำแหงนะครับก็หลังจากจบก็ไปทำข่าวกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งครึ่งปี
ค่ะ อืม
นะครับพอไปทำข่าวผ่านนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรก็ไปผ่านโรงงานโรงงานอิเล็กทรอนิกส์โรงงานใหญ่โรงงานหนึ่งเขาเขียนว่ารับสมัคร supervisor
โอ้โห เลยหลงเข้าไปในนั้น
ปริญญาตรีไม่จำกัดสาขาเออไม่จำกัดสาขาที่ว่าเราก็ไปลองสมัครดูนักข่าวสมัยนั้นเงินน้อยครับแล้วก็ความเสี่ยงสูงนะครับไปไปไหนมาไหนยากมากทำข่าวก็เลยลองลองไปหยดไปสมัครไว้ที่บริษัทอิเล็กทรอนิกส์แห่งนั้นก็ตำแหน่ง
ค่ะ
supervisor ดูแลวางแผนการผลิตครับ
ค่ะ
เราก็เข้าไปเรียนรู้งานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์
แล้วมาจับจอบสับเสียม มันคนละเรื่องเลยนะคะ
ครับก็ก็เนื่องจากว่าตอนนั้นบริษัทโรงงานย้ายจากกรุงเทพนะครับมาอยู่ที่นครราชสีมาพอดีนะครับก็
อ๋อค่ะ
มาพบปะผู้คนเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวบ้านก็รู้จักกันนะครับเพื่อนเพื่อนมีมีลุงคนหนึ่งเขาจะขายที่ก็เลยซื้อไว้ครับเจ็ดไร่สองงาน
อือหือ
แรกๆก็ปลูกมันสำปะหลังครับแค่เอามันทิ่มลงไปในดินพอมีความชื้นก็เกิดรากรากก็โผล่ในอนาคตรอเวลามันโตก็ขุดเอาไปขายง่ายมากมันจะยากอะไรสำหรับ
อ๋อ ค่ะ
supervisor อย่างเราคิดแค่นั้นนะครับแบบตื้นๆนะครับแท้จริงแล้วไม่ใช่เลย
ค่ะ อืม อืม
ผมเนี่ยไปปักป้ายเลยครับมันสำปะหลังโครงการยี่สิบตันต่อไร่
อือหือ
คนผ่านไปผ่านมาเห็น มันจะเป็นไปได้หรือทฤษฎีสูงต้องอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเชื่อไหมครับปีแรกผมปลูกมันได้สองตันต่อไร่ยี่สิบเลขสองเลขศูนย์ครับทีนี้ก็เลยมาคิดว่าเราทำงานเนี่ยเขาสอนให้อ่าอะไรเนาะวิเคราะห์สาเหตุก็ไปพบว่าโอ้โหอันดับแรกก็อยู่ที่ตัวเราเอง
ค่ะ อ๋อ
คุณไม่รู้จักมันคุณไปปลูกมันมันจะเอาชนะมันได้ยังไงอะไรบ้างล่ะที่เราไม่รู้อาข้อหนึ่งเราไม่รู้จักดินครับเราไม่รู้จักน้ำครับปัจจัยหลักการเกษตรคือดินกับน้ำครับ
ค่ะ อืม อืม
รู้จักดิน ผมไปหาอาจารย์ที่มอเกษตรครับ
ค่ะ
บอกว่าคุณปลูกมันสำปะหลังได้สองตันต่อไร่มันตายหมดเลยมันหัวเน่าหมดเลยอาจารย์บอกว่าคุณรู้จักดินหรือยัง ทำไมจะไม่รู้อาจารย์อาจารย์ไม่เชื่อผมอาจารย์ลองเอาดินไปหินมาวางดิผมจะชี้ให้ดูอันในดินอันในหินทำไมผมจะไม่รู้ดินอาจารย์ไม่ใช่แบบนั้นคำว่ารู้จักดินคุณรู้จักไหมดินคนละ
อืม เออ
พี เอช เท่าไหร่โพแทสเซียมไฮโดรเจนอิออนในดินเท่าไหร่เป็นกรดหรือเป็นด่างหรือเป็นกลางเป็นกรดคุณแก้ยังไงเป็นด่างแก้ยังไงรู้หรือยังเออไม่รู้เลยผมรู้แต่เขียนข่าวครับเรื่องดินไม่รู้เลยอาจารย์บอกถ้างั้นคุณต้องเอาดินไปตรวจปรากฏว่าดินผม
อ๋อ อืม อืม
พี เอช สี่จุดหกกรดจัด
อืม
ปลูกอะไรก็ตาย ปลูกอะไรก็ไม่งามแล้วก็เป็นบอกว่ากูน่ะมือร้อนฉันน่ะมือร้อนปลูกอะไรก็ตายไม่ใช่เลย
นี่ไง แต่ปรากฏว่า
ความเป็นกรดเป็นด่างของดินไม่ใช่เพราะดินเป็นกรดมากเกินไปมันจะบล็อกธาตุอาหารไว้
อืม ค่ะ
พืชไม่สามารถเอาอาหารไปกินไปใช้ได้
อืม
ผมก็ไปปรุงดินตามตามอาจารย์บอก
ค่ะ
ใส่ปูนขาวปูนมันโดโลไมต์ใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเชื่อไหมครับปีที่สองผมปลูกมันสำปะหลังได้แปดตันต่อไร่ปีสามได้สิบหกตันต่อไร่คราวนี้
โอ้ใกล้ความจริงแล้ว สิบหก ตัน อ่ะ
ครับวันนี้นะครับได้เข้าไปสวนจิตรลดาครับก็ไปเห็นป้ายป้ายหนึ่งเขียนว่าคือพอเพียงคำว่าพอเพียงคือผลิตอะไรพอที่จะใช้ไม่ต้องขอยืมคนอื่นอยู่ได้ด้วยตัวเองคำว่าพอคนเราถ้าพอในความต้องการก็จะมีความโลภน้อยเมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยพอเพียงอาจมีมากหรือมีหรูหราก็ได้แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น
อืม
นี่คือข้อความที่ผมไปเจอมาที่ในหลวงท่านเขียนคำว่าสิทธิพอเพียงไว้
อืม
ผมก็โอ้ถ้างั้นเราจะทะเยอทะยานไปทำไมยี่สิบสามสิบตันมันสำปะหลังพืชเชิงเดี่ยว ผมก็มาปรับครับมาปรับนั้นเราลองเดินตามพ่อหลวงดูซึ่งก็เลยลองมาศึกษาอย่างลึกซึ้งครับมีศูนย์เรียนรู้ที่ไหนที่ผมพอจะไปได้ผมไปทุกที่ครับผมอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกษตรผมไปทุกที่ครับ
อื
นะครับแล้วก็มาเริ่มทำเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงครับ
ม ค่ะ
อ่ะก็เริ่มจากการรู้จักดินรู้จักน้ำปรุงดินปรุงน้ำให้มาได้ก่อนเนาะปรุงดินให้ดินเลี้ยงพืชพืชก็จะมาเลี้ยงคนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อา
ลองฝึกทำเกษตรทฤษฎีใหม่เริ่มจากหนึ่งไร่ก่อนผมเริ่มจากการทำหนึ่งไร่แล้วก็แบ่งเป็นสี่ส่วนเนาะหนึ่งไร่
ค่ะ
งานหนึ่งผมก็จะไปไปปลูกพวกไม้แปลกๆไม้แปลกหายากคนก็จะสนใจอยากจะดูอยากจะเห็นก็จะเข้ามาชมพอเข้ามาชมปุ๊บก็มีกิ่งพันธุ์ไม่มีเมล็ดพันธุ์ไหม งานที่หนึ่ง
ค่ะ
งานที่สองก็ปลูกปลูกผักสวนครัวที่เรากินใช้ทุกวันครับพริกมะเขือกระเพาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแบบนี้ครับ
ค่ะ
งานที่สามผมก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบครับส่วนงานที่สี่ก็เอาไว้ที่พักอาศัย อาจกระท่อมเล็กๆนะครับกระท่อมเล็กๆพอรถจอดได้พอไปนอนอาจชมไร่ชมสวนได้ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำไปทำมาก็เฮ้ยมันมันดีมันงอกงามว่ะจากที่เคยซื้อผักพริกไม่ได้ซื้อเลย
อืม
แค่เราเอาเม็ดลงไปหยอดเรารู้วิชาปรุงดินแล้วนี่เรารู้วิชาน้ำแล้วนี่เอาไปเดี๋ยวเข้าจากนั้นปลูกอะไรก็ขึ้นก็งาม
ค่ะ ทุกอย่างงอกเงยดูดีไปหมด
ใช่
แสดงว่าเราก็ต้องมีเหลือจากกินแล้วสิคะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
อืม
พอไปเข้างานก็ห่อไปให้เพื่อนฝูงห่อไปให้ลูกน้องห่อไปให้หัวหน้าหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปีครับ
อืม
สุดท้ายมาก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างเป็นทางการเมื่อ
อืม
ยี่สิบ ตุลาปี ห้าแปด ครับ
ไร่อรหันต์ของเราได้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วมีคนมาศึกษาดูงานอย่างมากมายจนณปัจจุบันเห็นบอกว่าได้มีการขยายผลนอกจากที่ไร่อรหันต์แล้วไปเปิดแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งให้คุณปาเล่าให้ฟังหน่อยอีกที่หนึ่งอยู่ที่ไหนคะ
ครับ ครับ ครับก็เนื่องจากว่า ผมอยู่ไร่อรหันต์สุโคราชเนี่ยสิบกว่าปีเนาะ ทีนี้ผมก็ออกจากงานประจำเพราะรายได้จากสวนกับที่ทำงาน พอๆกัน
อืมค่ะ
แต่นั่นแสดงว่าสวนนี่มันเลี้ยงตัวเองได้แล้วนะครับตอนปีหกหนึ่งนะครับปีหกหนึ่งเนี่ยผมโชคดีที่คนส่วนใหญ่เห็นคุณงามความดีในการเดินตามรอยเท้าพ่อสารต่อที่พ่อทำยึดหลักสิบพอเพียง ผมเลยได้รับรางวัลแทนคุณแผ่นดิน
อ๋อค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด คนดีทั่วไทยตอนรับรางวัลโอวาทที่ดร.สุเมธให้ก็คือว่าพ่อหลวงรอเก้าอยากเห็นสิทธิพอเพียง เดินหน้าต่อไปนะครับไม่อยากให้สิทธิพอเพียงยุติอยู่แค่นี้พวกเราถ้ามีกำลังนะครับถ้ามีความรู้ก็ช่วยขยายฐานเรียนรู้ของพ่อหลวงท่านออกไปให้เยอะๆเพราะสิทธิพอเพียงคือเสาเข็มของประเทศไทยในอนาคตอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่ผมต้องจำและก็ทำมาตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องรายได้จากการทำงานผมไม่สนใจละผมจะทำอย่างไรให้สิทธิพอเพียงของพ่อหลวงท่านที่สอนเรามา
ค่ะ
มันคงอยู่กับประเทศไทยตลอดไปผมก็โอเคสำนึกรักบ้านเกิดย้อนกลับไปสู่ทางเกวียนสายเก่านะครับผมก็
อืมทำเกษตรต่อ
ย้ายกลับมาอยู่ที่พนานิคมสกลนครนะครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่สกลก็เปลี่ยนชื่อจากไร่อรหันต์เป็นสวนฮักสกลแล้วก็ต่อท้ายด้วยไร่อรหันต์อยู่เพราะว่าเพราะว่าถ้าผมใช้ชื่อไร่อรหันต์เหมือนเดิมขึ้นหน้าเนี่ยครับเวลาคนตั้ง
ค่ะ ค่ะ
จี พี เอส มาหาผมนะครับไร่อรหันต์ก็วิ่งไปโคราช
วิ่งไปสูงเนิน
ใช่ใช่ผมก็เลยเอาเอาสวนฮักสกลขึ้นก่อนแล้วก็ต่อด้วยวงเล็บไร่อรหันต์นะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะพอย้ายมานี่แล้วก็ยังทำในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ปลูกค่ะ
ใช่ครับ แต่ที่นี่ก็กำลังกำลังปลูกเหมือนกันครับเราคงก็จะเริ่มต้นจากการปลูกเพื่อเรียนรู้ก่อน อ่าต้องไปเรียนรู้ใหม่ด้วยนะครับเพราะมันต่างที่กัน
ค่ะ
บางเรื่อง เรียนรู้แล้วสามารถใช้ได้แต่บางเรื่องเราต้องมาเรียนรู้ใหม่นะครับผมจะทำเกษตรเนี่ยจะมีอยู่หลักการทำเกษตรก็คือสามการสามปลูกเนาะนะครับหนึ่งก็คือปลูกเพื่อเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็สองปลูกเพื่อขายผลผลิตและฝึกทำออกนอกฤดูแล้วก็สามปลูกเพื่อขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์การแปรรูป
ฟังที่คุณปลาพูดแบบนี้เนี่ยคืออาจจะมองเห็นภาพไม่ชัดอาจจะต้อง
ครับ
แวะไปหาถึงสวนฮักสกลไร่อรหันต์ที่พนานิคมสกลนครนะคะจากเดิมที่อยู่สูงเนินตอนนี้ไปอยู่ที่พนานิคมสกลนครแล้วถ้าใครสนใจนี่ทำยังไงบ้างคะติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะเนี่ย
ทุกคน ครับ ครับ ก็โทรมาได้เลยครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้ารับทุกสายโทรกลับทุกมีโทรนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก ก็ชื่อสวนฮักสกล ไร่อรหันต์ศูนย์การเรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงหรือเข้าไปติดตามใน
ค่ะ
YouTube ชื่อสวนฮักสกลได้เลยเรามีฟรีอบรมทุกวันเสาร์นะครับส่วนวันธรรมดาเนี่ยรับจากหน่วยงานต่างๆเข้ามา
อืม อืม ต้องติดต่อคุยกับคุณปาเพิ่มเติมวันนี้ต้องขอบคุณคุณปาชัยปัญหามากๆนะคะเจ้าของไร่อรหันต์ที่ปัจจุบันย้ายไปอยู่ที่สกลนครเป็นชื่อว่าสวนฮักสกลไร่อรหันต์ค่ะ
ใช่ใช่ ครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ติดตามรายการสืบสาน ธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปรร่วมสืบสานงานพระราชดำริ